ผักที่มันเป็นชนิดสีม่วงม่วงที่เปลือกมันกินได้หมดมันคืออะไรแม่
ผักอะไรลูก
ไม่ใช่มันคือผลไม้ที่เป็นสีม่วง
องุ่น
ใช่ ผักชนิดที่มันเป็นสีส้มแล้วก็กระต่ายชอบกินด้วย
แครอท
บาฮาโลวีน เด็กๆชอบกินที่เป็นสีเหลืองพองๆ
ฟักทอง
ใช่ ผลไม้ที่เป็นชนิด ที่มันเป็นสีเขียวกับข้างล่างเป็นสีขาว ก็ว่าตัด มันเป็นชิ้นๆ
อืมอืมไม่รู้ค่ะ
เป็นกาว่า
อ๋อโอเคค่ะ
ผักชนิดที่มันเป็น สีแดงก็ข้างบนเป็นสีเขียว
อะไรคะ
มันคือ tomato
อ๋อโอเค
ขนมชนิดที่มันเป็นหวานหวานที่เป็นม้วนม้วน
โคลอนเหรอลูก
ไม่ใช่มันเป็นโปเต้
อ๋อ โอเค
<laughs>